มาให้ความไว้วางใจว่า ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาล ค่าไฟค่าน้ำมันลงทันทีครับ อย่ามาหาเหตุผลว่าทำไมถึงลงไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องตอบสนอง แล้วให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับ มาให้ความไว้วางใจว่า ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาล ค่าไฟค่าน้ำมันลงทันทีครับ อย่ามาหาเหตุผลว่าทำไมถึงลงไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องตอบสนอง แล้วให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับ มาให้ความไว้วางใจว่า ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาล ค่าไฟค่าน้ำมันลงทันทีครับ อย่ามาหาเหตุผลว่าทำไมถึงลงไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องตอบสนอง แล้วให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับ มาให้ความไว้วางใจว่า ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาล